ในที่สุดก็มาถึงแล้ว ได้เวลา สุ่มกายแท้วิญญาณไป เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็มาถึงแล้วนะกายแท้วิญญาณยุทธสำหรับน้องหูเลียนน่านะครับ แต่ว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ครับ ตรงที่ เขาใส่มาแค่ตัวเดียวนะครับ เป็นกายแท้หูเลียนน่าแค่ตัวเดียว ทั้งๆที่มันมี2ตัวคู่กับเสียเย่ ฉลาดมากนะครับ แยกตู้เปลืองตั๋วโคตรนะครับ โดยในตู้เนี่ยจะมีกายแท้วิญญาณยุทธหูเลียนน่านะครับ ระดับ1ไฟลุ้ง1อัน กระดูกแดง lucky นะครับ อันนี้ให้ lucky กระดูก แล้วก็ที่เหลือเป็นรางวัลจิปาถะครับ อยากได้แค่อันเนี้ย อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ครับ เนาะ นอกนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรสนใจเท่าไหร่นะครับ ส่วน rate การออกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตึงมือเลยแหละ การันตีหวยหน้าที่ 150 แล้วก็การันตี พรเทพสมุทรที่ 100 นะครับ แม่เจ้าโคตรเปลืองอ่ะจานมีอยู่ 114 ใบเดี๋ยวขอไปสอยมาเพิ่มก่อน เอาจริงๆนะครับจากใจนะ จานว่ามันเปลืองมากเลย และแถมมีแค่ตัวเดียว ปีปีตรงบวก 6 ปี การันตีแค่100เดียวเองนะครับ อันนี้ครับ 840 ได้ 10 ใบนะครับ ในเนี้ยตั๋วราคาค่อนข้างคุ้มนะ ก็ซื้อไว้ครับ อันนี้ reset ทุกวันนะ ลักษณะแล้ว ได้ตั๋วจากเหรียญเทพสมุทร2ใบ อ่ะ เอาให้หมด อยากหมดให้น้อยที่สุดครับ เพราะว่าตัวละครใหม่กำลังจะเข้า และไม่อยากหมดกับตู้นี้เยอะนะครับ ขอ 30 ใบได้ไหม เราจะไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวหลายๆคนจะรอ เฮ้อ 10 ใบแรกครับ โอ้โห รางวัลชั้นล่างสุด แล้วก็ได้เหรียญอันนี้มา 10 นะครับ ของรางวัลที่แรกได้นะ เป็นวิญญาณยุทธอย่างวูตีนะครับ เหมือนเดิม ไปอัพไฟกัน แล้วก็เป็นอันล่างนะครับ มีหินเขียวเหมือนเดิมนะครับ นี่ หินเขียว 50,000 ปีครับ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่มีรูปไฟขึ้นนะ อาจจะดีกว่าเดิมด้วย อันนี้เลือกได้นะครับ อ๋อ อันนี้ระดับ 50,000 ปีเหมือนกัน โอ้ สวยนะ อยากได้อันเนี้ย อยากได้นะครับ แต่ว่ามันเปลืองอ่ะ ไม่อยากเปิดเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวละครใหม่จะเข้าแล้วจะไม่มีตัวเปิด ไม่อยากหมดเยอะ อีก10ใบ ออกง่ายๆหน่อยนะลูกนะ หวยหน้า โอ้โห เกลือเจ็บๆ รู้สึกแสบเลยครับ ผิวหนัง โอ้ แหวน 50,000 ปี 2 วงครับ ยังไม่มานะครับ เอากด1เพื่อล้างดวง กด10 เป็นสูตรเคล็ดลับ โอ้โห เคล็ดลับอะไรเนี่ย กด1 กด10โอ้โหหมดไป40ใบแล้วครับ ความจริงน่าข้ามนะแต่ว่า นางสวยนะครับจารย์ก็ไม่อยากข้ามอ่ะ มี120หมดไป40ใบแล้ว42ใบ การันตีไกลมากหมดไป52ใบแล้วนี่ การันตีไกลมากครับจารย์ว่าการันตีมันไกลเกินไป150อ่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ตัวที่เก่งอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับแต่ว่าด้วย option การเอาตีกระดูกวิญญาณอ่ะไม่ว่าจะเป็นเซตไหนนะ โคตรดีครับ ต้องคว้าเอาไว้สักหนึ่งตัว อย่างนี้แปลว่ายังไม่ออกครับ การันตียังขึ้นอยู่อย่างนี้แปลว่าไม่ออกครับ โอ้โห เจ็บ เจ็บต่อเนื่องครับลูกแก้ว โอ้โหลูกแก้วครับ ออกหมดแล้วมั้งของละวันอ่ะ ลูกแก้วออกหมดแล้วนะครับโอ้โหวิญญาณชนไม่ออกอ่ะ ทั้งระบายได้ไหมอ่ะ ยังขึ้นอยู่ครับ ยังขึ้นอยู่นะครับ โหเก็บไว้เป็น100ใบหมด ตรงนี้เลยเหรอเนี่ย ได้แล้วครับ <laughs> เอ้ย หมดเยอะมากเลยนะครับหมดไป100ใบครับ100กว่าใบด้วยนะครับ ความจริงมันไม่น่าเห็นอันนี้หรอก มันเห็นชัดมากเลยจ้าก็เลยเห็นว่ามันได้ไม่ได้นะครับเลยไม่ค่อยลุ้นเลย แต่ว่าก็กวาดรางวัลเรียบเลยนะ SSR เนี่ยก็เรียบเลยครับมีอันเดียว ลูกแก้วลัคกี้แดงที่อยากได้ก็ได้2อันเลย โอ้โหเหลือเพชรอยู่1,000 กว่า แลกของครับคืนทุน เอาอย่างกุติมาอัพดาวครับ เหลือ โอ้โหอยากได้แหวนอันเนี้ย อันนี้มันต่างจากอันนั้นตรงไหนวะ ระดับ 50,000 ปีเลือกได้ กับอันนี้66ได้อันเดียวเหมือนกัน อ๋อเลือกไม่ได้เหรอ ปีกค้อน ก็เอาไปอัพปีได้ครับแต่มันจะมาถึงอยู่แล้วอ่ะอีก7ใบครับมันมาขนาดนี้แล้วอ่ะถูกไหม มันมาขนาดนี้แล้วแล้วก็มีตู้สุ่มเทพสมุทรที่เลือกตัวที่อยากได้นะครับเพิ่มเรทออก อันนี้ปล่อยนะครับ7ใบแล้วก็เก็บใหม่เก็บทันป่ะเนี่ยตัวใหม่อ่ะ มันมาถึงขนาดนี้ก็ ใส่สุดครับ กี่ใบแล้วเนี่ย เหลือไว้21ใบครับโอ้ยแหวน 50,000 สวย มันไม่เหลืออะไรให้ลุ้นแล้วนะครับคือ แทบ ปิดตู้อ่ะคือความจริงอ่ะถ้าใครไม่อยากสุ่มมาทำ รีวิวเนี่ยไม่ต้องสุ่มขนาดนี้ก็ได้นะ อาจารย์แค่อยากสุ่มให้น้องๆดูเฉยๆนะครับ แลกมาได้ครับ อันนี้ละกันข้างในเนี่ยรู้สึกจะเลือกได้นะครับ เลือกวงไหนก็ได้โอเค ก็ได้แหวนเขียวมาที่อยากได้ครับ หมดพอดีเป๊ะๆ หมดไป 110 กว่าใบ แต่ก็ใช้เวลาเก็บมาไม่นานเหมือนกันนะ เพราะเพิ่งมีกิจ ผ่านไปเอง เรียกได้ว่าต้องรีบไปหาแบบ แหล่งตั๋วมาช่วยเก็บ support อันนี้กิจกรรมเทพสมุทรนะครับ ได้ตั๋วได้อะไรพวกนี้นะ ซึ่งเราได้มาแล้วใช่ไหม
หากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่ จารแจ็คขอแนะนำร้านจูนปิโกแพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง 90 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมา ก็เพียง 220 บาท สายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร 3,700 บาท เติมผ่านร้านเพียง 3,300 เท่านั้น ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สะดวกรวดเร็ว ร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้อง มั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า 4 ปี ไม่มี refund แน่นอน อย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึงจูปิโกลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะครับ
กดคลิกไม่ได้เสย โอ้โห ร้อยกว่าร้อยใบเลยนะ แต่ก็อย่างว่าครับ กายแท้ เอามาไว้เฉยๆแหละนะครับ
倾城。
อัพเลยละกัน ที่เหลือมันจะหาดาวได้นะครับ แต่ขอให้ได้เศษครั้งแรกมาก่อน อย่างที่เคยทำคลิปไปอ่ะ จานว่าปลดล็อก3ไฟลุงอ่ะ คือดีอ่ะนะครับ คือดีมาก ดูตัวอย่างเช่นปีปีตงจานตอนนี้ดาวมันยังอัพไม่ได้ใช่ไหม
如果命运。
ดาวปีปีตงอ่ะ ถ้าอัพขึ้น3ดาวไฟลุงอ่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวจานขอย้ายมาฝั่งนี้นะ มัน error อ่ะ พอดีจานกดไอ้ฝั่งนี้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ต้องการใช้100เศษ ไม่พออ่ะ มันต้องอัพไฟนะครับ ก็อย่างน้อยได้มาก็ได้ครับ สวยๆงามๆเนาะ100ใบ นะครับ 100กว่าตัว
一笑倾城，
แต่ก็ได้ของแถมมาค่อนข้างเยอะนะ
再笑。
ไปดูของแถมก่อน ดูของสมน้ำหน้าคุณก่อน อ๋อ ลุ้น SSR 2ตัว ขอเสือหลง ตัวละครเดียวที่ยังไม่มี เสือหลง 6 ปี 6 ปีไม่มีในนี้ อยากได้เสือหลงนะครับ อันนี้ โอ้โห ได้ของทั้งหมดเลย SR ตอนนี้ต้องการอะไรอ่ะ ตอนนี้ ไม่ต้องการอะไรนะ ออกมาเหอะ SR ได้อะไรมั่ง
我永远是史莱克
ชินหมิง 1 ชินหมิง โอ้โห อันนิ่ง ทวินเทล 5 ดาวแดงไปแล้ว โผล่มาทำไมตั้งหนา ขอมังกรใส่ฟ้าเนี่ย ตัว R ขอเยอะๆ โอ้โห พอกูบอกขอเยอะๆ มาตัวเดียวเหรอ โอ้โห แทบมองไม่เห็นเงาเลย อยากปั้นแต่มันปั้นยากนะครับ นี่แหละ ก็วิถีแห่งความเกลือนะ อยู่ไม่ไกลหรอกครับ ลุ้น 2 ตัวนี้ อันนี้ไว้อัพ lucky ก็ถือว่าดี อันนี้สวยครับ อยากได้อันนี้ไว้อัพ lucky ดีมาก อยากได้ อ่ะ ลุ้นทีละตัวแล้วกันเนาะ ทีละตัวครับ หอกงู โอ้โห ปูกระบี่ ขี่เจ็ตสกี แต่ว่าเซิร์ฟจีนตอนนี้ถูก buff ไป 80% แล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยนะ ถือว่าสวยจานยังมีแค่ 4 ดาวเหลืองเลยมั้ง มา หอกงู โอ้โห เสียเย5ดาวแดงไปแล้ว มาทำไมวันเนี้ย คือเซิร์ฟจีนออกง่ายนะไอตัวละครบางตัวที่ไม่ต้องการอ่ะ เนี่ย 5 ดาวแดงไปแล้วนะครับ เศษมันเกินไปแล้ว เศษจานเกินไปอีกนะเห็นไหม ตัว5ดาวแดงนี่เศษเกินกันไปเพียบเลย เจ็บปวด ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้
一笑倾城，
จานน่าจะบังไว้เนาะ อันนี้บังไว้ไม่เห็น rate
再笑倾国。
เดี๋ยววันหลังค่อยปรับปรุงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน สำหรับคลิปกายแท้เดี๋ยวอาจารย์ใส่ ไว้ให้ใต้ description นะ เพราะว่าอาจารย์ทำไปแล้วนะครับ สำหรับกายแท้หัวหน้าทักษะต่างๆเนี่ยทำไปหมดแล้วนะครับ โอ้ปลดล็อกยากเหมือนกันนะเนี่ย บ๊ายบายนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ